สวัสดีครับ Horajarn Channel มหาจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวปีนักษัตรวอกดูดวงช่วง ยี่สิบแปด พฤษภาคมถึง ยี่สิบหก มิถุนายน หกแปด ในแง่มุมของการงานการเงินความรักดาวเด่นและเรื่องอื่นที่น่าสนใจรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ
ในเรื่องแรกที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของวาสนาตัวตนของคุณชาววอก คุณมักจะมีสไตล์ในการดำรงชีวิตแบบว่าฉลาดทันคน เวลาจะพูดจะจาอะไรเนี่ย ก็มักจะมีความระวังในคำพูดของตัวเอง แต่ว่าทันคนต่อหน้าอยู่ตลอดเวลาเองนะครับเรียกได้ว่ามีความรอบคอบในการพูดในการจะเป็นอย่างดีเนี่ยทำอะไรเนี่ยล้วนสร้างเสน่ห์และความนิยมชมชอบให้กับตัวชาววอกไปอย่างดีนะครับเรียกได้ว่าคุณสามารถที่จะเป็น popular ในสายตาของคนรอบข้างได้ดีนั่นเอง ในมุมถัดไปในเรื่องของอารมณ์จิตใจของคุณชาวลิง คุณมักจะมีความฉะฉานอยู่ในจิตใจ เวลาพูดจะจาอะไรแล้วแต่เนี่ยมีความคมในคำพูด มีจิตใจใฝ่ในงานบริการทำงานบริการได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว สามารถจัดการสิ่งรอบข้างได้ดี เรียกได้ว่าคุณไม่ใช่เก่งธรรมดานะครับ คุณเก่งมาก เป็นประเภทแบบปฏิบัติเก่ง พูดเก่ง แต่ แต่นะครับมีข้อเสียมากๆก็คือ บางครั้งก็ขี้เบื่อสุดๆ หรือดื้อรั้นเอาใจยากมากๆอีกด้วยนั่นเอง ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของการเงินกันบ้าง เงินสดในมือของคุณนั้นนะครับ แม้ว่าคุณจะหามาได้เรื่อยๆ แต่มักจะไม่ค่อยจะพอใช้นัก เหตุผลส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่าสังคมจ๋ามีเพื่อนมีฝูงเยอะนะครับ จึงมีค่าใช้จ่ายทางสังคมค่อนข้างที่จะเยอะ ค่อนข้างที่จะมาก แต่อย่างไรซะสิ่งเหล่านี้ก็มักจะหมดไปนะครับ เพราะเพราะว่าชาววอกนั้นมักจะมีดีที่คนอุปถัมภ์ค้ำชูคุณเยอะ คุณจึงสามารถที่จะเอาตัวรอดไปเรื่องของการเงินในกระเป๋าของคุณได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ส่วนเงินเครดิตต่างๆก็เช่นกันนะครับ เงินหมุนเวียนเหล่านี้ มักไม่ค่อยจะพอใช้นะครับ แม้ว่าคุณจะมีการวางแผนทางการเงินอย่างดีแล้วก็ตามทีเถอะ แต่อย่างไรซะด้วยเสน่ห์ส่วนตัวที่คุณแรงนะครับ เป็นการส่วนตัวเนี่ยมันจึงทำให้เนี่ยคุณมักจะมีเงิน support จากบุคคลภายนอก หรือจากคนที่รักคุณแคร์คุณ มาอยู่บ่อยๆอีกด้วย โดยรวมแล้วนะครับ ชาววอกเนี่ย สิ่งที่ มักจะทำให้เงินในกระเป๋าของคุณหายไป หรือดูดสภาพคล่องของคุณก็คือเรื่องของการชอบเดินทางไปนู่นไปนี่อยู่บ่อยๆ หรือชอบเรื่องของการคบค้าสมาคมไปทั่วเพื่อนฝูงเยอะ ค่าสังคมก็จึงแยะนั่นเอง และการเงินในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือคุณอยากให้การเงินเนี่ยหรือการหาผลประโยชน์เนี่ยที่คุณทำร่วมกับเพื่อนฝูงต่างๆเนี่ยขอให้มันประสบความสำเร็จราบรื่น หรือมีปัญหาน้อยที่สุดอีกด้วยนั่นเอง ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของการงานของชาววอกกันบ้าง คุณมักจะมีสไตล์ในการทำงานแบบว่าระมัดระวังตัวแจ การพูดกันจาอะไรเนี่ยหรือสื่อสารออกไปแล้วเนี่ย จะต้อง เป็นสิ่งที่โอเคมีประโยชน์และสร้างความนิยมชมชอบให้กับคนรอบข้างให้กับเจ้านายให้กับเพื่อนร่วมงานได้เป็นอย่างดี และต้องมีระเบียบมีแบบมีแผนมีความรอบคอบมีหัวการค้าหรือสามารถที่จะรับผิดชอบในงานระดับสูงๆได้ดีบางครั้งเนี่ยหากคุณได้มีการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยหรือพูดจาคมๆเนี่ยตามแนวคุณเนี่ย และมีการทำงานแบบคล่องแคล่วว่องไวขยันขันแข็งเนี่ยมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จอย่างที่ชาววอกต้องการนะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องพึงระวังไว้มากๆสำหรับชาววอกในเรื่องของงานก็คือความขี้เบื่อสุดๆหรือความดื้อความรั้นสุดๆอีกด้วย แต่อย่างไรซะชาววอกก็มีดีเรื่องเสน่ห์ที่หาตัวจับได้ยากนะครับจึงทำให้สามารถที่จะลบล้างหรือกลบความดื้อรั้นหรือกลบความเอาแต่ใจไปได้เยอะเลยนั่นเองและความสามารถในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยด้วยความกระตือรือร้นเนี่ยก็เป็นจุดแข็งของชาววอกเช่นกันรวมถึงการที่ชาววอกเนี่ยชอบคบค้าสมาคมไปทั่วมีเพื่อนฝูงเยอะมากๆเนี่ยและมีความซื่อสัตย์ภักดีต่อเพื่อนฝูงของคุณด้วยเนี่ยรวมถึงนะครับมักจะมีโชคดีนะครับเมื่อโคกับคนอื่นเมื่อดีลกับคนอื่นอีกด้วยนั่นเองสิ่งเหล่านี้แหละครับล้วนเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้ชาววอกเนี่ยประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำอยู่นั่นเอง แล้วการงานในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือคุณอยากให้งานของคุณเนี่ยที่ออกไปแต่ละชิ้นเนี่ยได้รับความนิยมชมชอบและเป็นเสน่ห์ดึงดูดใจและสร้างความสำเร็จให้กับงานของคุณตามที่คุณตั้งใจไว้ด้วยความรอบคอบอย่างที่สุดอีกด้วยนั่นเองเมื่อคุณจะได้รู้สึกภูมิใจในปัญญาในองค์ความรู้ และความฉลาดทันคนรวมถึงความริเริ่มสร้างสรรค์และความเชื่อมั่นในแนวคิดของตัวเองนั่นเองในมุมต่อไปจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์หัวใจของคุณนั้นมอบให้กับเพื่อนที่รู้ใจกับการคบค้าสมาคมไปทั่ว การเดินทางที่แสนสนุกรวมถึงการได้ทำอะไรแบบใหม่ๆเพื่อทำให้ความขี้เบื่อของตัวเองเนี่ยลดน้อยลงไป และด้วยเสน่ห์ส่วนตัวของชาววอกเนี่ยที่มีเหลือล้นเนี่ยและดูเป็นคนเจ้าชู้บ้างจริงๆก็ไม่ได้เจ้าชู้นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าอัธยาศัยดีจัดบางครั้งเนี่ยก็มีข้อเสียนิดหน่อยก็คือเรื่องของบางครั้งเนี่ยก็หุนหันพลันแล่นจนเกินไปหรืออารมณ์ร้อนใจร้อนจนเกินเหตุและบางครั้งก็มีการเรียกว่าวางอำนาจบาตรใหญ่บ้าง แต่ทว่าการโกรธของชาววอกเนี่ยก็เป็นโกรธแบบชั่วครู่ชั่วคราวนะครับเดี๋ยวก็หายไปนั่นเองด้วยสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะครับมันจึงทำให้ชาววอกเนี่ยมันกลัวว่าจะไม่มีคนที่มารักคุณนะครับคุณจะเป็น popular และมีคนมา ติดใจในความดื้อในความรั้นในความเอาแต่ใจตัวเองของคุณเยอะทีเดียว เพียงแต่ว่าปัญหามันอยู่ที่ว่าคนที่เข้ามาคบกับคุณนี้หรือคนรักของคุณนั้นจะเข้าใจในความดื้อในความรั้นและในความเป็นตัวของตัวเองได้ขนาดไหนนั่นเอง หากเข้าใจในความดื้อในความรั้นของคุณ และมองว่าเสน่ห์เหลือร้ายของคุณนั้น มันกลบในความงี่เง่าของตัวเองของคุณได้เนี่ยมันก็โอเคนะครับ ความรักก็ถือว่าไปต่อได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ หากมีมือที่สองหรือมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตรักของพวกคุณนั้นนะครับ คุณก็ไม่ค่อยจะเกรงกลัวนะครับ เพราะอะไร เพราะคุณมั่นใจในเสน่ห์เหลือร้ายของตัวคุณเองเช่นกันนะครับ ยากที่ใครจะมาเทียบรัศมีของเสน่ห์ของคุณนั่นเอง รวมถึงคุณมั่นใจในความฉลาดทันคนช่างสังเกตเนี่ย คุณมองว่าสิ่งเหล่านี้แหละครับ มันจะทำให้คุณสามารถคัดกรองคนดีๆ คนรักดีๆ หรือคนที่เข้ามาสู่คุณเนี่ย ได้อย่างดีที่สุดอีกด้วยนั่นเอง และความรักความสัมพันธ์ในแบบไหนนะครับ ที่ชาววอกปรารถนาและต้องการคำตอบก็คือ คุณอยากได้คนรักดูดี มีสกุลลุนชาติ มีเสน่ห์ และเมื่อควงกับคุณเนี่ย ถือว่ามีหน้ามีตามากยิ่งขึ้น และเพิ่มออร่าเพิ่มราศี รวมถึงแบ่งปันผลประโยชน์ดีๆเนี่ยในชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณ พวกเขามักจะมองชาววอกว่าเป็นพวกที่มีปัญญา มีปฏิภาณไหวพริบที่ดี คล่องแคล่ว คล่องตัวนะครับ มีความสามารถในการจัดการสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับ เพียงแต่ว่า บางครั้งเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยก็มักจะยุ่งยากเพราะบริวารคนรอบข้าง คนรอบตัว และสังคมเหล่านั้นนะครับ รู้ดีว่าคุณเป็นนักปฏิบัติ พูดเก่งปฏิบัติเก่งนะครับ แต่มักจะอยู่เฉยไม่ค่อยเป็น หรือทำอะไรไม่ค่อยจะได้นานนะครับ เพราะว่ามีอาการขี้เบื่อและดื้อรั้นในบางมุมในบางครั้งอีกด้วยนั่นเอง พวกเขามองคุณประมาณนี้ ในมุมถัดไปในเรื่องของโอกาสโชคลาภของชาววอก สิ่งดีของคุณมักจะเกิดจากการที่คุณ มีความสุภาพในตัวเอง มีความเมตตากรุณาสูง มีความร่าเริงแจ่มใส และสามารถที่จะ แบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับคนรอบข้าง รวมถึงเชื่อถือในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็น และสามารถที่จะ เปลี่ยนโหมดในมุมความคิดในมุมการทำได้อย่างรวดเร็ว บางครั้งก็ดูราบเรียบเฉยๆ แต่บางครั้งเนี่ยพอมีงานมาเนี่ยคุณก็สามารถปรับโหมดไปอีกบุคลิกแบบคล่องแคล่วว่องไว และความถนัดในเรื่องของงานสาธารณะการกุศลต่างๆเนี่ยรวมถึงการมีเพื่อนฝูงเยอะๆเนี่ยรวมถึงการแบ่งปันผลประโยชน์เนี่ย แบ่งปันงานเนี่ยอย่างลงตัวเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับมันล้วนเป็นปัจจัยเอื้อต่อความสำเร็จของชาวลิงนั่นเอง
ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของตัวเลขนำโชคกันบ้างนะครับดาวเด่นสำหรับชาววอกก็คือเลข เจ็ด และเลขห้า
จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวปีนักษัตรวอกดูดวงช่วง ยี่สิบแปด พฤษภาคมถึง ยี่สิบหก มิถุนายน หกแปด หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ